เฮ้ย ขึ้นไปยังไง โอ้ย โดน มาร์กหน่อย เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาให้สนุก ไปเลย ไปเลย เอ้ย ไปยังไงเนี่ย ต้องวิ่งแล้ว คิดว่าอยู่นอร์มังดี เพื่อนยิงกดให้ด้วย ได้อยู่น้อยหนาไปกิน เออ คว้างระเบิดแปดอะไรไปวะ มันคือระเบิดอะไร โดน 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 ตามมา ตามมาเลย เอา ไปเลยเพื่อน ตามมาอยู่ อ๋อ ตายเหรอ มันไม่ขึ้น คิวฟีดให้ผมดูอะ ตามเพื่อนไปฮะ ยึด A A มี นานไงโดน ให้ไกลช่วย <laughs> ไปดีกว่า โอเค มันไม่มีอะ เพื่อนเรา <laughs> เราไม่มีสควอต วิ่งไปเลย <laughs> ชายชาติทหาร อุ้ย ปืนเฉียดหัว ไม่เป็นไร ให้ช่วยไหม ช่วยไม่ได้ จาก บังเกอร์บี อ้อมไปฮะ เพื่อนเราคือเราต้อง อยู่หลังรถถัง ทางเดียวที่เราจะรอด มันเล่นสไนไม่ได้ อ้อย ตายอีกรอบก็ได้ แอะ มีสควอตแล้ว ใจเพื่อน แต่เราต้องลง เอา คิด <laughs> ว่าอยู่นู่นน่ะ เพื่อนอยู่ A อยู่ B อะ ดู ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม ฝนรอเร็ว ข้าวยังไม่ได้กินเลย <laughs> มาอัดก่อน เอ้ย เลย เอ้ย ฆ่ามัน จ่าครับ ยิงมัน เออซองระยะนี้ อย่าละเราตามรถถัง เพื่อนเราไปด้วยอาเมน สมูท อยากเล่นเป็น snipe อ่ะแต่ ห้องนี้เขาไม่ให้เล่น snipe อ่ะ ผมว่าผมจะ support ให้เพื่อนซะหน่อย ธงชาติญี่ปุ่น โอ้ยอีกแล้ว นอนซะเนียนในเรื่องเรา โอ้โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ร้อนเมื่อกี้เผลอไปจับ เกิดกับนายได้ไหม มีปืนอะไรที่ยิง กาแลน สโมกเยอะเลยอะ คือญี่ปุ่นไหม อย่ามาติดคูเลไซ เย้ อะไรเพื่อน ตามมา เดี๋ยวถือแฟนเซอร์กันเดี๋ยวรีโหลดก่อน โอเค ยึด เอาแข็งเลย ยึด A เพื่อนยึด A สู้กับโอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย เฮล เฮล เพื่อนไม่ค่อยยึดเลยเพื่อนไปอยู่ไหนกัน เราดูแมปได้ไหม โอ้เพื่อนเล่นนู่นเลยเหรอ ไม่ตายสไนก็เล่นไม่ได้แย่ว่ะ การเล่นใส่สโคปด้วยวะ การเล่นใส่สโคปได้นี่ฮาเลยนะ ทำเหมือน ฟาคอย สปอตไม่ค่อยขึ้นอะ โอเคสปอตขึ้นละ เหมือนตัวเกมมองไม่เห็นมั้ง มีเพื่อนอยู่ข้างใน รีบวิ่งเข้าไป เพื่อนตามมาเพื่อนพร้อมแล้ว โอ้ยตรงนี้เอง เดี๋ยวผมต้องมาให้เพื่อน เขาเรียกว่าประโยชน์ก่อนตาย เพื่อน ขอดูกากมากเลย เอาละเล่น อุ้ยเล่นยังไม่เพิ่งซื้อเกมมาเมื่อวานเองไม่ได้เก่งได้ไงล่ะ เดี๋ยวประสบการณ์มันคงสอนแหละเพื่อนเราคงไม่จริงจังขนาดนั้นมั้ง ไปข้างในเพื่อนเปิดไมค์ยังไง ไม่อยู่แล้ว แต่เสียงมานะ โอ้ยลมอีกแล้ว เหมือนกับว่าพวกนายมีพลังสักอย่าง โอ้ยศพเหรอ คิดว่าศัตรูโอ้โหนอนซะเหมือนอย่างกับว่าศัตรูนอนอยู่นะ พวกเขาเล่นเก่งจัง พวกเขาเอาปืนกลหนักยิงใส่ผมได้ในระยะไกล เอ้ย ยิงไม่โดนโว้ย โอ้โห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 นอนอะไรในหลุมเนี่ย ผมไม่เล่นเมดิกนะเล่นไม่เป็น เล่นไม่เก่งหรอกไม่ชอบ รักษาใครแต่ชอบช่วยคน มันเล็งยังไง ผมกะไม่เป็น พวกเขามองเลยกัน อยู่ในสควอตเหรอ คือแบบอยู่ในสควอตแล้วแบบเห็น แล้วแบบคนอื่นที่ไม่ได้อยู่เห็นไม่เห็น
Let's see if this works.
เสียงอยู่ซ้าย โอ้โห เขาน่าจะมีนะ แบบพลัง เมื่อกี้ผมไม่ได้ขยับเลยนะ จังหวะที่เขาวิ่งมาคือแบบเขารู้เลยว่าผมอยู่เนี่ย สไนเล่นไม่ได้ เยี่ยม